สวัสดีเจ้า สื่อศิลป์ถิ่นล้านนามาแล้ว มาแล้วเจ้า มาจ้า แต่ว่าเฮาก็มาเนาะ เนื่องจากว่าจะต้องฮับสัญญาณเจ้า แอ๋วชุติการ เหล่าชัย พร้อมกับดีเจน้องเต้มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับน้องเต้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
นึกว่าจะบ่ได้ปะกับคุณผู้ฟังในวันนี้ เนื่องจากว่ามีการแถลงข่าวตี้เปิ้นเปลี่ยนเวลาใหม่เนาะ
ครับ
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ตี้เลื่อนมาเป๋นบ่าย 2 พอดีว่าจบก่อนตะกี้เนาะ ก็เลยได้ปะกั๋น ก็ต้องทำความเข้าใจ๋กับคุณผู้ฟังหน้อยนึ่ง ว่าในช่วงบ่าย 2 เฮาอาจจะปะกั๋นน้อยหน้อยนึ่ง หรือว่าบ่ได้ปะอีกก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเปิ้นมีข่าวสารอะหยังตี้จะต้องอู้ยาวเอี้ยเนาะ ก็เลย ครับ ถ้าวันไหนเปิ้นอู้สั้นเนี่ยก็ได้ปะเฮา
<laughs> ครับ
วันนี้ในช่วงของสื่อศิลป์ถิ่นล้านนา เฮาปะกั๋นวันจันทร์ตี้ 22 แล้วนะ ใก้จะสิ้นปี๋ ใก้จะเคาท์ดาวน์ บางคนก็วางแผนก๋านเตียวตางล่วงหน้าเรียบร้อยละ
แม่น
สื่อศิลป์ถิ่นล้านนาก็ต้องบอกเลยว่า จวนมาแอ่วลำปางบ้านเฮาเนาะ
แม่น
<laughs> มีงานมีก๋านนักขนาดนะเจ้า
ครับ
ไอ้เต้บอกว่า โอ้ วันนี้ผมมีสุภาษิตล้านนา มีกำเมือง ในช่วงของกำเมืองอู้ม่วนนะ กำบ่าเก่าล้านนาเฮาตี้เปิ้นได้อู้ได้ขานเอาไว้ เรื่องอะหยังเจ้า
ครับ วันนี้สุภาษิตคำเมืองนะครับ เกี่ยวกับก๋านงานอาชีพนะ เกี่ยวกับความ <laughs> อาชีพของคนเฮานะครับ แม่แอ๋วนะครับ
ครับ
แล้วก็ความขี้เกียจ
อ๋อ
<laughs> ก็คือสุภาษิตตี้มีกำนี้นะครับ สองกำนี้เขาเปิ้นว่า คนหมั่นต๋ายหลังด้าน คนขี้คร้านต๋ายหลังหักครับ
คนหมั่นต๋ายหลังด้าน คนขี้คร้านต๋ายหลังอะหยังก่อ
ต๋ายหลังหักครับ
ต๋ายหลังหัก เพราะฉะนั้นจะเป๋นคนขี้คร้านหรือว่าเป๋นคนหมั่น
<laughs> ถ้าท่านผู้ฟังที่ฟังรายการสื่อศิลป์ถิ่นล้านนานะครับ อาจจะมาจากภาคอื่นนะครับ ตี้บ่แม่นคนเหนือนะครับเนอะ คำแปลก็คือคนขยันตายหลังด้าน หลังด้านคือด้านเพราะทำงานเยอะครับ ท่านผู้ฟังครับ และคนขี้เกียจก็ตายเพราะหลังหักนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าการทำงานหนักจนหลังด้านยังดีกว่าตายเพราะไม่ทำงานแบบขี้เกียจครับท่านผู้ฟัง
เออ เนาะ อ่ะ ไหนๆ มันก็ต้องแยกกั๋นเนี่ยเนาะ
แม่น
เลือกเอาว่าจะต๋ายแบบหลังด้านหรือว่าต๋ายแบบหลังหักเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ หลังด้านนี่ก็ยังบ่ค่อยทรมานเต้าใด แค่ว่าด้านบ่ดาย แต่ว่าถ้าหลังหักนี่ก็ต้องเยียวยาฮักษา มันก็ถ้าเปรียบเทียบหื้อหันด้วยสายต๋าเนี่ยเนาะ
ครับ
เจ้า สื่อศิลป์ถิ่นล้านนา วันนี้นะ จะบอกคุณผู้ฟังว่าวันพูกนี้เฮาบ่ได้ปะกั๋นวันเดียวนะ
แม่น
เนาะ ครับ เพราะว่า สวท ลำปางของเฮาต้องทำการติดตั้งเครื่องส่งใหม่ แล้วก็เชื่อมโยงสัญญาณในทั้งระบบออนไลน์ ออนแอร์เนาะ ก็เลยต้องยุติออกอากาศ 1 วัน แล้วก็จะมาปะกั๋นคือวันปุ๊ดเลยนะ วันปุ๊ดตี้ 24 ยังกับเมินเลยเนาะ วันเดียวเนาะ ครับ วันเดียวคือวันพูกตี้เฮาจะต้องหยุดนะ ทั้งออนไลน์นะ เฟซบุ๊กก็บ่ได้หันกั๋นเนาะ ฟังเสียงก็บ่ได้ฟังเสียงกั๋น 1 วัน และหลังจากหั้นก็ไปโลดเลย
นครับ เสียงเฮาจะไกลกว่าเดิมนะป้าแอ๋วเนาะ
นะ อันนี้ก็ต้องหื้อคุณผู้ฟังจ้วยเช็คสัญญาณเนาะ ในช่วงตี้เฮาได้เครื่องส่งใหม่ ได้เรื่องของระบบการส่งกระจายเสียงอี้เนาะ เรื่องของสัญญาณต่างๆ นะเจ้า
ครับ
กำเมืองสุภาษิต อ่ะ น้องเต้อู้ไปแล้วเนาะ แต่ทีนี้ก็ต้องบอกเลยนะ ขอแสดงความดีใจกับคนตี้โจคดีตะคืนตวย
ครับ
สำหรับสลากกาชาดเนาะ บางคนก็ได้โจคใหญ่ บางคนก็ได้โจคน้อย บางคนก็บ่ถูกสักรางวัลก็มีนะ โดยเฉพาะคนอู้เนี่ยบ่ได้ถูกรางวัล อุดหนุนไปสองใบกั๋นนี่นะ <laughs> กับนักนี่เนาะ สองใบนะ ถือว่าได้ทำบุญกับกาชาดละนะเจ้า
ครับ
อ่ะ อู้ถึง แต่ตอนนี้ไอ้เต้กิ๋นข้าวกับหยัง
โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ก็ข้าวไข่ดาวนะครับเนาะ
อ๋อ
เป๋นไข่ดาวรวมมิตรไปเหรอครับ
อ๋อ ก็บ่ใจ้ครัวกิ๋นคนเมือง <laughs> นึกว่าไปกิ๋นกับข้าวเมืองโห
แต่ว่าถ้ากลางวันนี่คือเฮาเล่นความตี้ว่าเรียบง่าย แล้วก็คิดตึงหาโรงเรียนเก่าเฮา แล้วก็ได้ไปแอ่วแถวหน้าโรงเรียนบุญญาวาส ก็ไปซื้อข้าวไข่ดาว โอ้โห ป้าแอ๋ว มันเป๋นความแบบว่าบ่ได้ปะนานนะครับ
อ๋อ
แต่มี วันนี้มีนะครับท่านผู้ฟังครับ ยังมีอาหารเหนือคนเมืองเฮาเนี่ย ตี้ดีเจน้องเต้เตรียมมาหื้อผู้ฟังนะครับ
เมนูอะหยัง
<laughs> บ่แม่นข้าวไข่ดาวเน่อ <laughs> ครับ วันนี้มานำเสนอต๋ำขนุนครับ ต๋ำบะหนุน
ต๋ำบะหนุน โอ้ ต้องไปแอ่วกิ๋นตะวานี่
<laughs> ครับท่านผู้ฟัง
<laughs> ต๋ำคนเดียวด้วยนะ เจ้า อ่ะ
ถ้าว่าง ว่างๆ ก็มาแอะตึงหานะครับ มาชิมฝีมือของป้าแอ๋วเน่อ ผู้ฟังครับ <laughs> ครับ
เจ้า
ก็ต๋ำบะหนุนนะครับเนาะ ท่านผู้ฟังครับ จังตี้ป้าแอ๋วนะ ถ้าจะมาจิมสูตรป้าแอ๋วก็ลองมาจิมผ่อได้นะครับ แล้วก็ถ้าต๋ำขนุนนี่ท่านผู้ฟัง เอ๊ะ ต๋ำขนุน ต๋ำบะหนุนนี่มันคืออะหยังเนาะครับเนาะ
เจ้า
ก็คือก๋านนำเอาส่วนผสมนะ ก็คือขนุนอ่อนมาต้มให้เปื่อยครับท่านผู้ฟัง แล้วก็นำมาโขลกรวมกับเครื่องแกงนะครับ นำไปผัดกับน้ำมันกระเทียมเจียว
เจ้า
แล้วก็ใส่มะเขือเทศ บางท่านอาจจะใส่ใบมะกรูดนะครับ รับประทานกับผักชีต้นหอมนะครับ แล้วก็พริกแห้งนะครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับ ดีเจน้องเต้นำมาฝากนะครับ วิธีทำก็ โอ้ย แล้วแต่สูตรนะท่านผู้ฟัง แต่ง่ายมากๆ พูดให้ท่านผู้ฟังเห็นภาพนะครับ อันดับที่หนึ่งก็คือหั่นขนุนตามที่ท่านผู้ฟังได้ยินชัดเจนนะครับ ท่านผู้ฟังครับ คือหั่นขนุนแล้วนำไปต้มให้เปื่อยนะ แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ฟัง เราก็จะโขลกเครื่องแกงรวมกันให้ละเอียดเลยครับ แล้วก็นำขนุนกับเครื่องแกงนะครับ พักไว้ก่อน จากนั้นนะครับ ให้นำกระเทียมมาเจียว แต่ว่าเจียวพอเหลืองๆ พอครับท่านผู้ฟัง โอ้โห พูดแล้วกลิ่นหอมครับ
ใครอยากเข้าเลยเนาะ
ครับ พอเจียวกระเทียมปุ๊บ เฮาก็ใส่หมูสับเนาะ ผัดหมูหื้อสุก แล้วก็ใส่บะเขือเทศนะครับผม แล้วก็ใส่ขนุนลงไปนะครับ อู้ ลำนะครับผม น่าจะลำหนาท่านผู้ฟังครับ แต่ว่าถ้าเฮาจะใส่เครื่องปรุงนะครับ หรือว่าเฮาจะใส่อะหยังตี้ว่าขนาดไหนนะครับ ก็อยู่ตี้ท่านผู้ฟังเลยครับ
แม่น บางคนชอบเผ็ดเนาะ ก็เติมพริกเข้าไป บางคนบ่ชอบเผ็ดก็บ่ต้องใส่ แต่เนี้ยบ่าหนุนอย่างตี้บอกนะ จะต้องเป๋นบ่าหนุนอ่อนนะ ใผไปเอาบ่าหนุนแก่บ่ได้นะ ครับ ถ้าบ่าหนุนแก่นี่ไปต้องแกะเม็ดเอาไว้ต้มกิ๋น แต่ลำแหมอย่างเด้อ ต้มแก่นบ่าหนุนนี่นะ เออ ตำขนุนหรือว่าตำบ่าหนุนเนี่ยถือว่าเป๋นอาหารเหนือบ้านเฮาเนาะ
ครับ
แหมนึ่งเมนูตี้นำเสนอในวันนี้ เผื่อว่าแม่แลงนี้ใผจะไปตี้ปื๊นเก๊าบ่าหนุนแล้วไปบิดหน่วยบ่าหนุนมาตำดูอี้เนาะ ก่อนตี้จะตำนี่ก็ต้องต้มเหียก่อนละเนาะ <laughs> โอ้ ต้มกว่าจะ เปิ้นฮ้องว่ากว่าจะได้ตี้เนาะ กว่าจะสุกอีกกำเมินนะ
ครับ
ถ้าเป๋นบ้านของป้าแอ๋วนี่ แม่จะสนหลัวนะ เออ ใจ๊ไม้หลัวเนาะ หม้อดำดำ แต่ว่าตังในนี่ต้มได้เด้อ เออ ถ้าเกิดว่าใผตี้ใจ๊หลัวนะ ไปอย่าไปตั้งตี้สวนเลย แล้วก็ใจ๊หลัวเนี่ยดังไฟนะ หลัวนี่ก็คือไม้นี่ละเนาะ ไม้ บ่ใจ้ได้ใจ๊ถ่านหรือว่าใจ๊แก๊สต้มเนาะ เพราะต้องใจ๊เวลาเมิน ก็เลยดังหลัวอี้นะ แล้วมีบ่าหนุนอ่อนเนาะ ต้องมีหมูสับตวยนะ
แม่น
บ่อั้นบ่ลำเนาะ ครับ ใบบ่าขูดนี่ขาดบ่ได้เลยนะ อั้นมันจะบ่หอมเนาะ ครับ กระเทียมเจียวอย่างตี้น้องว่าไป ผักจี ต้นหอมผักจี อ่ะ ว่ากั๋นไปนะเจ้า อันนี้ก็แล้วแต่คนมักเนาะ บางคนนี่ โอ้ เปิ้นบอกว่าต้องคั่ว คั่วพริกแห้งอะ อ๋อ เออ แอมแหมกำเอนะ ครับ เออ แล้วแต่คนมักเจ้า ดู อู้ไปก็ลืมน้ำลายออกเลยเนอะ
ตำบ่าหนุน
เออ แล้วหันภาพในเพจเฟซบุ๊กนี่แหมกำ อาหารเหนือพร้อมกิ๋นนี่นะ
แม่น
โอ้ย ใครอยากเลย แม่แลงนี่ต้องไปอาศัยแม่ก๊าตี้กาดหัวขัวละ <laughs> ถ้าจะเยียะคนเดียวนี่ตึงบ่ลุกนะ คงจะต้องกิ๋นแบบว่าอาหารถุงฝากต๊องไว้กับแม่ก๊าป้อก๊าละเนาะ แม่แลงนี้นี่นะ เพราะว่าตังตี้กาดหัวขัวนะ นอกเหนือจากเมนูตี้ชอบก็คือมีตำบ่าหนุนเนาะ แล้วก็จะมีแก๋งกระด้างเอี้ยเนาะ โอ้ เออ แล้วมีนึกภาพไปก่อน โอ้ แก๋งผักเสี้ยวผักลาดเองก็ใค่อยากเนาะ โอ้ โอ้ แก๋งผักเสี้ยวใส่ป๋าแห้งนี่ถ้าจะดีเนาะ กึ๊ดได้หมดนะ แต่ว่าบ่มีเวลา <laughs> บ่มีเวลาเยียะกิ๋น แต่ว่าต้อง เออ แต่ว่าถ้าคุณผู้ฟังยายกิ่งแก้วชอบยักษ์บ่เป๋นหยังนะ เพียมาตังเพพ่องก็ได้เนาะ
ครับ
เตว่าจะอั้นนะ ครัวกิ๋นคนเมืองเฮานะเจ้า อันนี้ตำบ่าหนุน หรือว่าใผมีสูตรเด็ดอะหยังตี้อยากจะบอกเล่า ก็เอิ้นมาเน่อ เอิ้นใส่วิทยุเนี่ยบ่ได้ยินนะ ต้องอะหยังก็โทรมาตี้ แต่บ่แน่ใจ๋ว่าสัญญาณโทรศัพท์เป๋นจะใดพ่องเนาะ บ่เป๋นหยัง เอาไว้วันพูกวันฮือใจ๊ก๋านได้ก็ก้อยโทรมาเน่อ คุณผู้ฟังเจ้า
ครับ
เนาะ น้องเต้เนาะ
ครับ
นอกเหนือจากต๋ำบ่าหนุนแล้ว มีแหมก่อ สูตรเด็ดอะหยังจะใด ลืมอู้อี้มีพ่องก่อ
อ๋อ คือบ่าเดี่ยวนี้คือต๋ำบ่าหนุนเนี่ย ถ้าท่านผู้ฟังนะครับ แบบว่ามีอยากจะลองจิม อยากจะลองอันนะครับ สามารถทำเองต๋ามสูตรได้ หรือว่าถ้าท่านผู้ฟังอยากจะจิมว่า เอ้ย ตะกาดหัวขวา หรือว่ากาดตะใดตี้บ้านเฮาเนี่ยมันมีของลำๆ ก็ไปแวะซื้อก็ได้
อัศวิน กาดพระบาทกาเอี้ยเนาะ
แม่น
ก็ไปอุดหนุนป้อก๊าแม่ก๊า ถ้าขี้คร้านต๋ำเอาคนเดียวเนาะ
ครับ
อ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้ตวยนะเจ้า สื่อศิลป์ถิ่นล้านนาเข้าใจ๋ตรงกั๋นเนาะ คุณผู้ฟังเจ้า ว่าในช่วงนี้เนาะ เปิ้นย้ายในเรื่องของการแถลงข่าวสถานการณ์ไทยกัมพูชามาเป๋นช่วงบ่าย 2 ทีเนี้ยบ่ฮู้ว่ามันจะเปิ้นฮ้องว่าจะใด เวลาจะเหลือนักก่อเอี้ยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเวลาเหลือนักอย่างเงี้ย เฮาก็จะได้ปะกั๋น บางทีเหลือสัก 10 นาที 15 นาทีก็ฟังเพลงไปเนาะ แต่วันนี้จบโวยเจ้า <laughs> จบโวย บ่าย 2 โมงเกิ่งกั๋นเลย เป๋นตี้มาตี้ไป สื่อศิลป์ถิ่นล้านนาก็มาปะกับคุณผู้ฟัง ทักทายคุณผู้ฟังแฟนรายการ เปิ้นจะฮู้ตันก็หาว่าเฮามา เฮามาจ๊าแต่เฮามานะ
แม่น
เนาะ ครับ มีใผเข้ามาอีกก่อ
สวัสดีครับ โอ้ วันนี้มีพี่หมีรีวิวลำปางส่งสติกเกอร์หัวใจ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณจ๊าดนักเจ้า
ครับ
โอ้ และมีใผแหมตี้เข้ามาหื้อกำลังใจ๋ก็ขอขอบคุณนะ อ่ะ ฮูปหัวใจ๋เบ้อเร่อเลยนะ แล้วก็บางท่านเนี่ยเข้ามาผ่อเนาะ แล้วก็บ่ได้กดไลก์กดแชร์พ่องก็มีนะ กดไลก์กดแชร์วนไปเน่อ คุณผู้ฟังเจ้า ใจ๊ชีวิตหื้อมีความสุขทุกวัน ก็ส่งสติกเกอร์ฮูปหัวใจ๋มาเหมือนกั๋นนะ ครับ หลายท่านนี่อาจจะกึ๊ดว่า โอ้ มีแถลงข่าวแล้วสื่อศิลป์นี่ไทยจะบ่มาแล้วเนาะ เอ้ยเนาะ ยังมีแฟนรายการนะ เข้ามาติดต๋ามลำตวยนี่ ขอบคุณจ๊าดนักนะเจ้า
ขอบคุณครับ
มาหื้อกำลังใจ๋ดีเจน้องเต้และก็ป้าแอ๋วเนาะ
ครับ
ในช่วงของสื่อศิลป์ อย่างตี้บอกเจ้า วันไหนตี้แถลงข่าวจบโวย เฮาก็จะปะกั๋นตางเพจ สวท. ลำปาง กรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็ตางคลื่น FM 97 MHz นี่ละคุณผู้ฟังเน่อ เอาเป๋นว่าเข้าใจ๋ต๋ามนี้จ๋นกว่าจะมีก๋านเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเวลา หรือว่าเรื่องของก๋านรายงานสถานการณ์เนาะ แล้วก็ดูเวลาแล้วนะ โวย เนื่องจากเฮามาโวยแล้วก็ไปโวย <laughs> เดี๋ยวเฮาจะต้องลารายการแหมละ ดีเจน้องเต้ วันนี้อุณหภูมิเต้าใด หนาวก่อ โอ้ บอกเอิ้นบอกส่งความห่วงใยในช่วงต๊ายหื้อกับคุณผู้ฟังได้ดูแลสุขภาพร่างกายเนาะ อุณหภูมิกาย อุณหภูมิใจ๋เป๋นจาใดกั๋นพ่องจ้า คุณผู้ฟังเจ้า
ครับ ก็วันนี้นะครับ ก็บอกท่านผู้ฟังเน่อ ในรายการสื่อศิลป์ถิ่นล้านนานะครับ ว่าหื้อรักษาสุขภาพตวยนะครับ ช่วงนี้มันก็มีเรื่องของอากาศอุณหภูมินะครับ ตี้ว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ฟังนะครับ รักษาสุขภาพออกกำลังกาย แล้วก็อย่ารักษาตัวเองนะครับ อย่าให้ป่วยไปเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะครับ วันนี้ลำปางของเราแหมต้องบอกว่าต่ำสุดนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 2-3 วันมานี้นะครับ 16 ถึง 18 องศาเซลเซียสในช่วงเช้านะครับ ซึ่งถือว่าโอ้โหเย็นมากๆนะครับท่านผู้ฟังครับ แล้วช่วงกลางวันนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 28 ถึง 29 องศานะครับ คือขึ้นมาแทบจะเกือบเป็น 10 กว่าองศาเลยนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ฟังนะครับ ช่วยกันรักษาสุขภาพ แล้วก็เตรียมรับมือกับลม หรือว่าอุณหภูมิที่อาจจะเปลี่ยนแปลงและคาดไม่ถึงไม่แน่นอนนะครับผม หากมีรายงานเรื่องของกรมพยากรณ์นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ดีเจนนเต้ก็จะมารายงานให้ท่านผู้ฟังทราบใน EP ถัดๆไปนะครับ หรือว่าในช่วงของสื่อศิลป์ล้านนาถัดๆไปนะครับ
เจ้า วันนี้สื่อศิลป์ถิ่นล้านนาเจ้า ก่อนตี้จะลาจากกั๋นไปนี่นะ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรเนาะ ต๋อนนี้เปิ้นประกาศฮับสมัครครูสอนวิทยาศาสตร์ อายุ 24 ปี๋ขึ้นไป บ่เกิน 65 ปี๋ ป้อจายแม่ญิงก็ได้ หรือเป๋นพระภิกษุสงฆ์ก็ได้เนาะ
ครับ
ก๋านศึกษาคือจบปริญญาตรี ใบประกอบวิชาชีพครูถ้ามีเนาะ ก็มาตกลงกั๋นได้นะ ในเรื่องของ เปิ้นฮ้องว่าเงินเดือน มีก้าฮักษาพยาบาล มีก้าเล่าเรียนบุตร มีก้าฌาปนกิจสงเคราะห์ สมัครตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้เป๋นต้นไปได้เลยเน่อ 9 โมงเถิง 3 โมง บ่เว้นวันหยุดราชการ ตี้ห้องธุรการ ห้องวิชาการโรงเรียนวิสุทธิวิทยากร ตรงข้าม สวท ลำปางของเฮานี่ละ เอกสารตี้ใจ๊สมัครก็มีฮูปถ่ายสี ขนาด 1 นิ้ว 1 ใบ สำเนาบัตรประจำตั๋วประชาชน หนึ่งฉบับ สำเนาทะเบียนบ้านหนึ่งฉบับ วุฒิการศึกษาหนึ่งฉบับเนาะ ใบประกอบวิชาชีพครูถ้ามีหนึ่งฉบับ ใบอนุญาตการขับรถหนึ่งฉบับ แล้วก็เอกสารประกอบอื่นๆ ถ้ามีหนึ่งฉบับนะเจ้า ใผตี้ก่ำลังเซาะหาก๋านหางานอยู่เนาะ โดยเฉพาะครู ต๋อนนี้เปิดฮับสมัครครูนะ ในส่วนของครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์นะเจ้า ครูสอนวิทยาศาสตร์เน่อ คุณผู้ฟังเจ้า สื่อศิลป์ถิ่นล้านนา เวลาหมด หมดลาเสี้ยงแต๊ๆ ละ คุณผู้ฟังเจ้า เอาเป๋นว่าวันพูก ถ้าหากว่าเปิ้นแถลงข่าวรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วโวย โอ้ วันพูกบ่ใจ้ วันพูกหยุด
แม่นครับ
วันพูกหยุด นึ่งวัน วันพุธตี้ 24 เฮามาปะกั๋นเนาะ วันนี้โชคดีมีความสุขกู้คน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ดังเวงเวง เมาเหล้าเมาแป้งแล้วละเวงเมีย ตี้แต๊ตั๋วนั้นมันนิสัยเสีย แป๋งปากใส่เมีย เกียสาดลบที ลักเมาสาวจีสลิดบ่ดีให้ลา